ว้า
ไส้กรอก
หืมระเบิดรุนแรง
ယူပြန်မလားတဲ့ဟုတ်ပါ
We are here at Taunggyi, Myanmar, and I gonna try street food.
ဒီလေဘာလာအဲ့တဲ့ဥစားပေးရပါ
มี
How can how can I call name the name
มียำ บาล่า
Bala
မာလာ
บาล่า
Bala
บะหมี่
อืม
ไทยบะหมี่
Noodle
ဘာမီမော Chinese
อ๋อ
Bala
อันนี้บาล่า
อืมမာလာ Chinese က လည်း
เอ อคือยำนั่นเอง
For me?
เอาเนี่ยนี่นี่นี่ของเราได้เลย
Yeah, lady first, lady first.
ไม่เขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กิน
ပါစေ
ไปสิเรากินก่อน
อ๋อมาพี่ช่วยกันชิม
ถ่ายเลยคุณตั้งขาเลยอ่ะมาตั้งขาให้มันหนาวเลยเนาะมันยังไงอ่ะยังไงพอยังเห็นไหมประมาณนี้ป่ะมันเงียนเงียนไปป่ะเงียนไปมั้งมันไม่เห็นจานแล้วแต่นะผมไม่รู้
อืมนั่นแหละ เห็นเห็นเห็น
ดู
This is Bala in Myanmar.
เดี๋ยวผมนั่งข้างนะเดี๋ยวนั่งโชว์โชว์
อืม Very good. Delicious.
ขออนุญาตถ่ายนะคุณอู
จัดเลย
ตัวนี้มันแค่ประมาณหกร้อย
ไม่รู้
หกร้อยประมาณเท่าไหร่นะหกร้อยก็หกสามสิบแปดสิบแปดบาท
พี่ยิมนี่ พี่ยิมอร่อย
โอ้ถูกเนาะนี่คุณอูก็ลองชิม
บาลา คล้ายๆ
บาล่ะ
noodle
ลองชิมดูนะฮะ
อืม
แต่มันไม่มีหมูอะไรใช่ไหม
โอเคอร่อยเอออร่อยว่ะ
มันอร่อยตรงถั่ว
อืมอร่อย
เอาลูกชิ้นกินดีกว่าสักสอง
เออพี่สั่งลูกชิ้นดิ
เอาเอาอันนี้ก็ทอดยังเนี่ย
ให้เขาทอดก่อน
อันนี้ทอดยังอันนี้เอานี้ป่ะ
อืม
แล้วคุณเอาอะไรกัน
อุ้ย
อ๋อเนี่ยอันนี้สองอันเลยอันเดียว
อันเดียวพอพี่
เลย อันนี้ทอดยัง ทอดยังฮะทอดยังอันนี้ทอดยัง นี่ทอดยังนี่ทอดยัง
ကြော်ပြီးသားစားရုံ
อ๋อกินได้เลย
Can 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 eat เลย
<laughs> อืมมันเป็นไส้กรอกเหมือนของเวียดนามนะ
Yeah.
อืม
ผมชอบอันเนี้ยอร่อย
น้องมีน้ำจิ้มไม่ได้หรอ
Thank you.
အဲအေးဇလန်းတွေတော့ကြည့်ပါရဲ့ဘာမှနားမလည်ဘူးကြည့်ရ
มิกบอล
ကောင်းတယ်စကားကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကိုကနာစကားနားမလည်ဘူးကြည့်ရတော့
อร่อย ไม่น้ำจิ้มพริกป่น Good คุณเอาอีกไหมมั้งลองชิมยัง
พี่กินมันกินนี้ก่อน
อ้าวเดี๋ยวก่อน
စေကွာရရဲ့
นี่คือลูกชิ้นขาว
Are you waiting for Bala? You order one?
อ๋อ
You order three?
อืม
Take take home or eat here?
အော်ထိတ်ဟုတ်
Take home.
อ๋อ สถานที่ท่องเที่ยว
တော့တပွဲ မှထားလားတဲ့ဟုတ်တော့သုံးပွဲသွားတယ်အိမ်ပြန်တဲ့ရလားတဲ့ဒီမှာစားဝလာအိမ်ပြန်တဲ့
In here, Tong Taunggyi has university?
Oh yes.
อืม
University of Taunggyi.
Oh.
Far from here?
Uh, so far, uh, this uh ဘယ်လိုပြောဒီတော့
ten กิโล
uh
fifteen minutes from here? ten minutes?
uh fifteen minutes.
fifteen minutes.
มีอะไรกินอร่อยไหมถามดิ
Are you in university?
Oh,
Student?
是是的。
อืม กินด้วยกันพี่
อร่อยดิ กินเลยผมผมไม่ค่อยชอบแบบนั้นผมจะเอาอันนี้อร่อยนี่นี่สองแล้วนะตรงที่นี่ตรง เออตรง
What is your major? Your major? Study in
Oh, I'm studying uh, uh math- mathematics.
math.
Oh.
Mathematics um is like um calculate math.
<laughs> 听不懂。
Oh, your your major is math.
啊。
Uh, very good, very good.
เมืองเขาจริง
I can speak the English so well, but uh, I can speak the Chinese.
อืม 你好
<laughs> 哦， <laughs> 你好，你好。
你你好吗
Are, are you Chinese or Burmese?
Uh, Chinese.
You are Chinese,
อื ม
but live in Bur- Burma.
啊。
อืมแล้วก็อยู่เมืองไหนกวางโจวเซินเจิ้น
哦。
What is your hometown at China?
呃，广东。
กวางกวางตุ้ง
กวางตุ้ง อ๋อกวางตุ้ง
อ๋อ
<laughs>
You speak English, speak Chinese, speak Myanmar. Good.
How how many languages you can speak? How many?
Um, Myanmar and Chinese.
Also English.
English.
Now you are speak English.
<laughs> My speaking is not good.
我不懂中国，
哦，
我不懂中中国。
你讲的我听得懂。
เนี่ยเอาแล้วเจอของแท้แล้วเนี่ย
นาเมบลอคอแลนานามี
စန်တာ အောင်စန်တာအောင်
เซนตาเซเซียบาเราแหละบาเราดง
တောက်ကတော့
တထောင်
One thousand?
Yeah. Thank you. เจสุจินมาเดเซเซีย
Oh, this for you.
啊，yes.
Thank you.
啊。
Thanks for watching.